สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดวงประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2565 การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นมีดาวราหูเป็นตัวตนเป็นตนุลักษณ์นะคะ ซึ่งดาวราหูนั้นในตอนนี้ตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ได้เข้ามาอยู่ในราศีเมษในภพเรือนสัจชะสัจชะนั้นหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทางใกล้ๆการทำสัญญาอะไรพวกนี้นะคะ ก็เล็งอยู่กับภพสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองหรือทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะของ1ปีครึ่งนี้ตั้งแต่มีนาคม 2565 จนถึงตุลาคม 2566 นั้น ชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้นก็จะมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง มีความสุขกับเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูง หรือการเดินทางใกล้ๆนะคะ อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆด้วยในช่วงจังหวะนี้นะคะ มีการท่องเที่ยว มีการ เดินทางกับพี่น้อง มีการติดต่อกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมากมาย แล้วก็มีความเป็นที่ชาวลัคนาราศีตุลมีความกุมนะคะ มีความสุข ส่วนเรื่องของการงานนั้นนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นภพกัมมะ แล้วก็ภพของสัตว์ชาพี่น้องเพื่อนฝูงนั้น ก็เข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นมานะคะ ประมาณ 45 วันอยู่ในราศีมิถุน แล้วก็ดาวเป็นการเดินผิดปกติด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ดาวเดินพักเดินถอยหลังนั่นเอง ดาวอังคารเรือนกัมมะ การงานของชาวลัคนาราศีกุมอยู่ในราศีมิถุนในภพของปุตตะการริเริ่มอะไรใหม่ๆ การก่อเกิดซึ่งเรื่องของการงานที่อาจจะมีช่องทางที่2ที่3เข้าสู่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีการทำอะไรใหม่ๆ ก็ได้ด้วยเช่นกัน ก็เดินพักอยู่นะคะ ถอยหลังอ่อนกำลังอ่อนน้อยด้อยค่า ทำให้ช่วงจังหวะนี้ที่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวลัคนาราศีกุมก็อ่อนน้อยด้อยค่าไปด้วย อาจจะไม่เดินหน้าเท่าที่ควร ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรนะคะ ในการงานในช่วงจังหวะนี้ร้อยดาวเดินเป็นเกษตราธิบดีอยู่ก่อนนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารเดินถอยหลังอยู่ในภพปุตตะนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของการติดต่อสื่อสารก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะติดต่อสื่อสารน้อยลงในช่วงจังหวะนี้ หรือการเดินทางท่องเที่ยวใกล้ๆ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนสักเท่าไหร่การติดต่อกับพี่น้องเพื่อนฝูงก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยได้เช่นกัน แล้วก็ในเรื่องของการเงินนั้น เรือนลาภะเรือนกระดุมพระก็คือดาวพฤหัสบดีถอยหลังตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาจนถึงประมาณวันที่ 2 ธันวานะคะทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีกุมนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้เรื่องลาภผลก็ถอยหลังไปพร้อมๆกันแต่ยังดีนะคะที่ในเรือนลาภราศีธนูนั้นดาวเกตยังเข้ามากระตุ้นให้เรื่องของลาภผลก่อเกิดขึ้นในช่วงจังหวะวันที่ 4 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาอยู่ในเรือนลาภะเป็นเวลาประมาณ 2 เดือนเต็มนะคะ ถึงแม้ว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกุมจะลดน้อยถอยลงไปด้อยค่าตามดาวที่มันอ่อนน้อยด้อยค่าลงไปนั้นแต่ลาภะก็ยังมีดาวเกตเข้ามากระตุ้นให้มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในเรือนของลาภผลอาจจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากบ้านเรือนก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวเกตอยู่ในเรือนราศีธนูในภพลาภะนี้นะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีเดินพักถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2565 แล้ว หลังจากนั้นจะมีการมนอีกประมาณ 15 วัน การมนนั้นหมายถึงว่าการนิ่งอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ก่อนที่จะมีการเดินหน้าอย่างปกติและมีความเข้มแข็งต่อไปจนถึงเมษายน 2566 เมื่อนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้ามาเข้มแข็งเหมือนเดิม การเงินและลาภผลของชาวลัคนาราศีกุมก็จะก่อเกิดซึ่งความมั่นคงเกิดขึ้นต่อไปจนถึงเมษายน 2566 นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นดาวมรณะคือดาวพุธอยู่ในราศีกันมาตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2565 แล้วก็จะอยู่ในราศีกันเรือนมรณะเป็นเกษตราธิบดีและก็มหาอุดนะคะมีความสูงยิ่งในเรื่องของความเจ็บป่วยการเดินทางหรืออาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดาวพุธคือ2ภพเรือนนะคะคือภพปุตตะและก็มรณะเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมถึงวันที่ 23 ตุลาคมและก็ตำแหน่งมหาอุดมีความสูงยิ่งในเรื่องของปุตตะและก็มรณะปุตตะนั้นหมายถึงการก่อเกิดริเริ่มอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยได้ด้วยอาจจะก่อเกิดเรื่องของความเจ็บป่วยใหม่ๆเกิดขึ้นในชาวลัคนาราศีกุมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆก็ได้ด้วยเช่นกันก่อเกิดซึ่งรายได้หรือรายจ่ายมากมายสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะนี้อาจจะได้รับมรดกก็ได้ด้วยเพราะว่ามรณะก็หมายถึงมรดกได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้ววันที่ 23 ตุลาคมนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพสุภะต่อไป ซึ่งก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมก่อเกิดซึ่งความสุขได้ด้วยอาจจะมีซึ่งลาภผลเกิดขึ้นแล้วก็มีการได้รับมรดกได้เดินทางแล้วก็เกิดซึ่งความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะปลายเดือนนี้นะคะปลายเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมเป็นต้นไป ส่วนเรื่องของความรักนั้นสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพมรณะตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2565 แล้วก็ได้ตำแหน่งนิจนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าครอบครัวอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน แต่ก็ไม่ เดินทางมากมาย เพราะว่า ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งนิจน้อยด้อยค่า พันธุหมายถึงครอบครัวและก็ความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง เพราะว่ามีสองภพเรือนคือภพสุภะและพันธุนะคะ ครอบครัวอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะที่ผ่านมา เดี๋ยวไว้ดาวศุกร์ย้ายเข้าเป็นเกษตราธิบดีในบ้านตนเองตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ครอบครัวก็จะมีความสุขเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์คนที่มีคนรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่เจอใครที่เพิ่งเริ่มต้นความรักใหม่ๆ หรือเพิ่งก่อเกิดเรื่องของความรักในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานั้นดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นภพปุตตะได้เข้าสู่ราศีกันในภพมรณะ อาจจะก่อเกิดเรื่องของการพบรักในเรื่องของการเดินทางไปติดต่อสื่อสารกันในโลกของโซเชียล โลกของออนไลน์ โลกของโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้ก็จะก่อเกิดได้ด้วยเช่นกันพอวันที่ 23 ตุลาคม ดาวพุธในภพปุตตะนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะในราศีตุลนะคะก่อเกิดเรื่องของความรักที่ก่อเกิดเรื่องของความรักที่ง่ายๆ เพราะว่าดาวพุธและก็ดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำด้วย เป็นคู่ที่ โบราณเขาเรียกว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป คนที่เป็นคนโสดนั้นก็อาจจะมีความรักที่สดใสสดชื่น แล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านมีแต่ความสมหวังการดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือจะสแกน QR Code เบอร์โทร LINE ID ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ